My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องทางฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผมสำหรับคู่ที่จะหยิบมาวิเคราะห์กันหน้าช่องในวันนี้จะเป็นคู่ในศึกแดงเดือดที่จะมาเตะอุ่นเครื่องกันที่ไทยในรายการเดอะแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนยู สำหรับความพร้อมทางด้านลิเวอร์พูลเดินทางกันมาครบทั้งทีมแต่ในการซ้อมเมื่อวานดาร์วินนูเยสนักเตะหน้าใหม่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยต้องรอเช็คอาการกันอีกทีส่วนทางด้านแมนยูก็เดินทางกันมาเกือบครบทีมขาดเพียงซูเปอร์สตาร์อย่างโรนัลโดที่ไม่ได้เดินทางร่วมทัพมาด้วยเท่านั้นสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับนัดนี้จะเป็นนัดอุ่นเครื่องที่จะเน้นส่งผู้เล่นชุดสำรองผสมชุดหลักลงดวลกันในวันนี้ฝั่งทางด้านลิเวอร์พูลค่อนข้างจะเป็นชุดที่เล่นกันมานานแล้วด้วยการหมุนเวียนนักเตะในฤดูกาลที่แล้วทำให้น่าจะเล่นกันได้เข้าขาอย่างลงตัวทีเดียวส่วนทางด้านแมนยูนัดนี้จะเป็นนัดแรกในการคุมทัพของเอริกเทนฮากมีการปรับเปลี่ยนระบบทีมเยอะพอสมควรการซ้อมต่อบอลเมื่อวานก็ดูไม่ราบรื่นเท่าไหร่น่าจะยังปรับตัวกันไม่ได้เรทราคาวันนี้เปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวมองแล้วด้วยระบบทีมที่เจเก้นคล็อปวางไว้วันนี้ถึงลิเวอร์พูลเป็นชุดสำรองก็น่าจะเบียดเอาชนะฝั่งแมนยูไปได้ไม่ยากแน่นอนครับ